พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ผลงานจ้า พากันไปหาเห็ดเผาะอยู่เทิงคูเทิงภูมาพี่น้อง มีแต่หน่วยบักใหญ่เลย ดูแล้วพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคน พอได้กินแลงจ้า วันนี้นะจ้าพี่น้องทุกคนจ้า เห็ดเผาะจ้า นี่ อยู่ในภูบ้านเฮาค่ะ ไปหา อันนี้บ่ได้ขึ้นภูค่ะ อันนี้ไปเลาะตะพังห้วยจ้า พี่น้องจ้า สดๆ เลยนี่จ้า มื้อนี้นี่เบิ่งมือนี่เห็นบ่พี่น้อง พันได้ล้างอยู่นี่ หากะมาแล้วเทให้หมู่เบิ่งเลย พี่น้องตาสะออนค่ะ มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า เบิ่งแน่ เห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดเผาะหนังจ้า นี่บ่แม่นเห็ดเผาะผายเด้อจ้าพี่น้องจ้า เห็ดเผาะหนังจ้า อย่างเยอะเลยพี่น้องค่ะ ดูค่ะ พอได้กินจ้า มื้อนี้นะ ผู้พันได้เทในของก็มีเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่เอาให้เบิ่งก่อน ท่านได้เทหมด ท่านได้เทหมดอยู่ค่ะพี่น้อง หันดี อ่อนๆ อยู่จ้าพี่น้อง กินไม้ปีค่ะ ตอนนี้จักโลเท่าใดบ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อจ้า ข่อยไปหาเอาเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ มื้อนี้เอาเห็ดเผาะมาสู่แกงเที่ยงเด้อจ้า สวัสดีค่ะ